สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา Frank&Son เป็น เหมือนคล้ายๆตลาดขายของเล่นที่เป็น ขายของเล่น ที่นานนานนานมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ เช็คดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ อยู่ในไลน์นะคะ ลองดูนะคะไลน์ข้างหลัง ยังอันนี้คือไลน์มีสองแถวนะคะ นั่นคือแถวแรกแล้วก็จะมีตีโค้ง นะคะ โอ้ ตอนแรกนึกว่าแค่มุมตึกนั้นนะคะ แล้วก็จะตีโค้งที่ไหนได้ นี่ค่ะ ยาวมากค่ะ แถวยาวมากเลย นี่นะคะ ห้ามเอาหมามา ห้าม food ห้าม drink ค่ะ ถึงแล้วค่ะ Thank you ถึงแล้วค่ะ มีการตรวจนะคะ วัดอุณหภูมิ นี่คือทางเข้าค่ะ เย้ หลังจากที่เรามาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ในที่สุดนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก นะคะ นี่คือทางเข้า นี่ก็จะเป็นร้านแรกนะคะ เมื่อเข้ามา จากทางเข้า นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกการ์ดเพย์ก็คือพวกยูกิโอโปเกมอนนะคะ อันนี้เขาก็จะส่งไปให้บริษัททำการตรวจสอบคุณภาพ ก็จะตีกลับมาจะบอกว่าคุณภาพของการ์ดตัวเนี้ยมีคุณภาพเกรด 10 ก็คือเกรด 10 หรือเกรด 9.5 เกรด
พันค่ะ
8 ถ้าเป็นเกรด 10 นี่ก็จะมีราคาสูงมากนะคะ อันนี้ก็จะที่เห็นในวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณ
นี่ค่ะ
9.5 ที่สูงที่สุดนะคะ
สายบอร์ดก็มาค่ะ ชากิชากิ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้กันก่อนนะคะ เป็นล็อกแรก นะคะ
ค่ะร้านนี้จะเห็นว่ามีเป้ลายการ์ตูนเป็นเหมือนเป้ของสะสมด้วยเนาะสวยมากเลยอะ มีหมวก มีเสื้อ แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็น่าจะเป็นหมวกเป็นลายแบบ เก๋ๆเอาไว้เก็บสะสมได้อะนะคะ คิดว่าถ้าได้ไปอีกรอบเนี่ยจะลองเข้าไปดูคุณภาพของ กระเป๋าเป้แล้วก็หมวกนะคะว่าคุณภาพเขาดีไหมถ้าดีนี่ ก็เดี๋ยวจะเอามาบอกนะคะ
นี่ก็เป็นร้านเป้ น่ารักน่ารัก นะคะ สนใจใบไหน คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาซื้อให้ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป้น่ารักน่ารักนะคะ ลายนี้น่ารักมาก สวย โอ้ ดราก้อนบอล คืออะไรอ่ะ ปากกา ปากกา น่ารัก นะคะ แท่งละ4เหรียญ 2แท่ง7เหรียญ 3แท่ง10เหรียญ โอ้ยน่ารักจังเลย นี่เป็นของแขวน ติดตุ๊กตา นะคะ อันนี้จะเป็น แนวอาร์ตเป็นรูป นะคะ เป็นรูปค่ะ ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้ อ้าว นารูโตะค่ะ อันนี้จะเป็นงานอาร์ตงานวาดภาพ มีการ์ตูน ไดมอนด์ นี่คือหน้ากาก นะคะ นี่ก็จะเป็นพวก รถจำลอง รถของเล่น นะคะ บอกว่าตลาดที่นี่น่าสนใจมาก นะ ดูแว่นตาตัวนี้ น่ารักเชียว นะคะ โอ้โห ร้านแว่นตา ร้านตุ๊กตา ร้านนี้ค่ะ เป็นพวกหน้ากากฮีโร่มวยปั้ม นะคะ นะคะ โอ้สวยจังเลย ได้ค่ะ โอ้อันนี้สวยค่ะ สวยแล้วค่ะ สายมวยปั้มค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตารางการเปิดของที่นี่นะคะ วันพุธ นะคะบ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่มวันเสาร์อาทิตย์ เปิด1 สัปดาห์เปิดแค่3 วันค่ะ โอ้ อันนี้ช็อปมีเสื้อชิคๆสวยๆนะคะ โอ้ 1,300 ค่ะ
Oh shit.
1,300 Yeah.
I didn't even see that.
Oh my god ค่ะ Oh, look at Jedi.
มิสเตอร์แมคโดนัลด์ ที่นี่ก็จะเป็น มีลายเซ็นน่าจะเป็นพวกของคอลเลกชัน ต่างๆ นะคะ อันนี้น่าจะเป็น แฟรงค์ นะคะเจ้าของที่นี่ Frank&Son นะคะ ลูกบาสค่ะ เป็นเข็มขัดแชมป์มวยปล้ำมั้งคะ Yeah, pretty sure. เอ้า <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล How are you? ถามมันก็ไม่ตอบเห็นไหมคะ This I think we walk this lady
Yeah, we already did this.
going over there. To do picture. ถุงผ้ารักโลกค่ะ ยูกิโอ ทอยนะคะของใหม่ของเก่า ก็สามารถที่จะเอามาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ที่นี่ นะคะ This Toy R Us.
เป็นการ์ตูนที่เก่าแก่มาก อันเจส นะ
เป็นยังไงกันคะ วิดีโอนี้ได้พามาชม Frank&Son Collectible Show หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ